สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการสแกน บัตรประชาชนนะครับ ในการที่จะลงทะเบียนนะครับ ขั้นตอนการลงทะเบียนในโปรแกรมคลินิกนะครับ เราสามารถที่จะลงทะเบียนโดยคลิกที่ขึ้นทะเบียนนะครับ แล้วก็มันก็จะมีเมนูขึ้นมาว่าเป็นสแกนบัตรนะครับ เราก็ทำการเสียบบัตรเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้เป็นอัปเดตใหม่นะครับ จากเดิมเราจะมีแค่บัตรประชาชนนะครับ เราก็กรอกเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนเข้าไปเนาะนะครับ ถ้าถูกต้องมันก็จะขึ้นบวก หรือถ้าเรากรอกชื่อเข้าไปนะครับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีสองวิธีแรกนะครับ แต่วิธีสามนะครับเป็นการสแกนบัตรนะครับ เดี๋ยวผมเอาใหม่ก่อนนะครับ สแกนบัตรนะครับ เวลาเราเปิดมาครั้งแรกมันจะตั้งค่าให้เป็นสแกนบัตรโดยอัตโนมัตินะครับ เราก็ทำการเสียบบัตรนะครับ เราก็เสียบบัตรเข้าไปในเครื่องอ่านบัตรนะครับสมาร์ทการ์ดของเรานะครับ เสียบแล้วนะครับ เมื่อเสียบปุ๊บ มันก็จะสแกนนะครับ แล้วเราก็กดดำเนินการต่อนะครับ มันก็จะมาขึ้นในนี้เลยนะครับ ที่อยู่ต่างๆก็จะมาขึ้นในนี้เลยนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ทำการบันทึกข้อมูลนะครับ ก็จะรวดเร็วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ในส่วนของโปรแกรมนะครับ มีอย่างไรบ้างนะครับ ให้เรา มันจะต้องมีโปรแกรมเสริมนะครับ ชื่อว่าโปรแกรมตัวนี้นะครับ สยาม ไอ ดี นะครับ ตรงนี้นะครับ สยาม ไอ ดี ผมลองคลิกดูนะครับ ก็จะเป็นสยาม ไอ ดี โปรแกรมนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีเลยนะครับ โดย search ที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าสยาม ไอ ดี นะครับ มันก็จะมาตรงนี้นะครับ สยาม ไอ ดี นะครับ เป็นฟรี แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เมื่อทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะบอกวิธีการขั้นตอนต่างๆ อัปเดตเวอร์ชันต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ไปซื้อไอ้ตัวเครื่องสแกนบัตรนะครับ ผมจะลอง ผมก็ซื้อมาประมาณเครื่องอ่านบัตรนะครับ ผมก็ซื้อประมาณ สี่ห้าร้อย นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ ท่านจะเอายี่ห้อนี้ก็ได้ ยี่ห้อนี้ก็ได้นะครับ ของผมจะเป็นยี่ห้อประมาณนี้นะครับ ของ Fast ไอ ดี เนาะ ผมจะซื้อของ Fast ไอ ดี ผมจะซื้อของตัวนี้นะครับ ยี่ห้อนี้ ครับ รุ่นนี้เลยเนาะสี่ สี่เก้าเพราะว่าผมเคยซื้อไอ้ตัว อีกรุ่นหนึ่งมันจะ รุ่นตั้งแบบนี้นะครับ มันจะรู้สึกมันอ่านช้านะครับ ผมก็เลย เอาตัวใหม่เป็นตัวนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับ น่าจะ ถ้าราคาแพงก็คิดว่าคุณภาพการอ่านก็น่าจะรวดเร็วนะครับ ทีนี้พอเราติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ผมจะมาดูโปรแกรมของเราเนาะ พอติดตั้งเสร็จปุ๊บนะครับ เราจะต้องมาที่ การตั้งค่านะครับ การตั้งค่า มันก็จะมีรูปแบบเป็นค่าเริ่มต้นของโปรแกรมนะครับ ตัวคั่นก็ตัวนี้เหมือนเดิมไม่ต้องทำอะไรนะครับ แล้วก็มาที่แม่แบบชุดที่หนึ่งนะครับ มันจะมีทั้งหมดสามชุดเนาะ ครับเราก็มาเพิ่มแก้ไขนะครับ ทีนี้ เราจะต้องทำให้เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ ตัวนี้ก็คือ ที พี อาร์ ก็จะน่าจะหมายถึง คำนำหน้านะครับ พวก prefix นะครับ ก็คือคำนำหน้า ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดแท็บนะครับ แล้วก็ name นะครับ Thai name นะครับ แล้วก็กดแท็บนะครับ แล้วก็ ผมก็มาจะมา last name เลยนะครับ นามสกุลนะครับ t last นะครับ แล้วก็กดแท็บ birthday birthday ก็คือวันเกิดใช่ไหมครับ แล้วก็กดแท็บ ครับ แท็บตัวนี้นะครับ แล้วก็เพศนะครับ sex เพศนะครับ แล้วก็กดแท็บนะครับ แล้วก็ ซี ไอ ดี นะครับ ซี ไอ ดี แล้วก็กดแท็บนะครับ ผมก็เรียงตามนี้เลยเนาะ ตามนี้เลยนะครับ เนี่ย เนี่ย ทุกครั้งที่เรากดแท็บมันก็จะเป็นการ แท็บ แล้วก็ แท็บ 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 นะครับ มันก็จะข้าม ข้าม เอ่อ ไอตัวนี้มาเรื่อยๆนะครับ ข้ามช่อง input มาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ add address no นะครับ ก็คือบ้านเลขที่นะครับ ตรงนี้เราไม่เอานะครับ สิบหก เราไม่เอานะครับ เรา สิบเจ็ด นะครับ ถ้าเอา สิบหก มันจะมาหมดเลย มันจะเรียง ให้เลยนะครับ ตั้งแต่บ้านเลขที่จนถึง จังหวัดนะครับ เราก็เอาทีละอัน เพราะว่า โปรแกรมที่ผมเขียนไว้มันจะเป็นทีละอันเนาะ ทีละช่องแยกกันนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ หมู่ ซอย ถนน ตำบล อำเภอ จังหวัดนะครับ ก็เป็น แล้วก็กดแท็บเนี่ยแต่ละช่องนะครับ ก็จะแท็บ แท็บ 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 ส่วนรหัสไปรษณีย์นะครับ ผมก็จะ เพิ่มช่องไว้ แต่ว่าไม่ได้ ไม่มีในเหมือนโปรแกรมในบัตรเราจะไม่มี รหัสไปรษณีย์นะครับ มันจะไม่มีเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆมีอันอื่นด้วย แต่ผมไม่ได้เอา เอาแค่นี้ก็พอนะครับ ก็จะสามารถที่จะ identify คนไข้ได้แล้วนะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ เมื่อกดบันทึกเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ ติ๊กตรงนี้นะครับ เข้าสู่การ fill form โดยอัตโนมัติเมื่อเริ่มโปรแกรมนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ หมายความว่าเวลาเรา เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ มันก็จะการเป็นเข้าโหมด fill form นะครับ หมายความว่า ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเอาเมาส์ไป คลิกตรงช่องที่หนึ่งนะครับ มันจะเข้าโหมด fill form เลย โดยที่ ไม่ต้องเปิดโปรแกรมนะครับขึ้นมานะครับ ทุกครั้งเวลาเราเปิด Windows นะครับ เปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา โปรแกรมนี้ก็จะรันโดยอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้ามันไม่รันอัตโนมัติแล้วก็มาคลิก เปิดโปรแกรมนะครับ มันก็จะเข้าสู่โหมด Fill Form โดยอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องเปิดหน้านี้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ รูปแบบบัตรประจำตัวประชาชนอ้อแล้วก็จัดนะครับ รูปแบบเพศเป็นชายหญิงเนาะ ครับ แล้วก็เลขบัตรประจำตัวประชาชนก็เป็น format นี้นะครับ แล้วก็ การจัดรูปแบบวันที่ก็จะเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือ เดือน วันเดือนปีนะครับ มันก็จะเรียงแบบนี้นะครับ แล้วก็แบบของวันที่เป็นภาษาไทยเนาะ ครับ แล้วก็กดตกลงเนาะ แต่นี้ไม่ได้เสียบบัตรนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลอง เข้าสู่โหมด Fill Form เหมือนเดิมนะครับ อ่าลองลองเสียบบัตรใหม่นะครับ อ่ามันก็จะอ่านนะครับ ข้ามแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็กด enter ก็ได้ อันนี้จะเห็นว่าผมลงทะเบียนไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะ มันก็จะบอกว่า เลขที่บัตรประจำตัวประชาชนนี้มัน มีการลงทะเบียนแล้วนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะลงทะเบียนได้อีกนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลองไป ศึกษาวิธีการใช้โปรแกรมสยาม ไอ ดี นะครับ จาก ใน YouTube ต่างๆเนาะ แล้วก็ เวลาลงทะเบียนแล้วก็ใช้ เปิด คลิกคำว่าขึ้นทะเบียนแล้วก็มาคลิกคำว่าสแกนบัตร รอให้ cursor มันกระพริบนะครับ ตรงช่องที่หนึ่งนะครับ แล้วเราก็เสียบบัตรได้เลย ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตแนะนำประมาณนี้นะครับ เรื่องของการอัปเดตโปรแกรมนะครับ ก็จะทำให้โปรแกรม เราสะดวกรวดเร็วมากขึ้นนะครับ โดยที่ที่ไม่ต้องกรอกทุก field นะครับ ถ้ากรอกทุก field มันก็จะ เยอะมากนะครับ ประมาณ หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะครับ สิบสี่ ช่องนะครับ แม้ว่าเราจะกรอกแบบตำบลก็ได้นะครับ มันก็จะมีแบบ อย่างนี้ให้ดูนะครับ เป็น auto complete แต่ว่าการ auto complete มันก็ได้แค่ สี่ ช่องเนาะ ครับ มันจะไม่ได้ auto complete ทั้งหมดนะครับ ทั้ง สิบ ช่อง สิบ กว่าช่องครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ